สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ นุ้ยมีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆนะคะ กรมการจัดหางานเผยมีข่าวดี มีตำแหน่งงานว่างทั่วประเทศกว่า 55,000 อัตราเลยนะคะ
Sing it, hey mama, don't you coming home tonight.
กรมการจัดหางานแจ้งมีตำแหน่งงานว่างทั่วประเทศกว่า 55,000 อัตราเผยตำแหน่งที่ต้องการมากที่สุด พนักงานขายสินค้าประจำร้าน แรงงานด้านการผลิต และช่างอัญมณีและช่างประดิษฐ์ เครื่องประดับนะคะ นายสุชาติพรชัยวิเศษกุลอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีความห่วงใยต่อสถานการณ์การจ้างงานปัจจุบันนะคะ โดยได้มอบหมายให้กรมการจัดหางานเฝ้าติดตามพร้อมเตรียมตำแหน่งงานว่าง เพื่อรองรับปัญหาการว่างงานของผู้ประกันตน ผู้จบการศึกษาใหม่ รวมทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปรับโครงสร้างขององค์กรของภาคธุรกิจต่างๆนะคะ ซึ่งขณะนี้กรมการจัดหางานได้รับแจ้งตำแหน่งงานว่างรวม 55,000 อัตรา โดยตำแหน่งงานที่ต้องการมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. พนักงานขายสินค้าประจำหน้าร้าน และพนักงานขายของหน้าร้านนะคะ 2. แรงงานด้านการผลิต 3. ช่างอัญมณีและช่างประดิษฐ์เครื่องประดับอื่นๆ 4. ตัวแทนนายหน้าขายบริการธุรกิจอื่นๆ และอันดับสุดท้ายนะคะ 5. พนักงานบัญชีค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งงานที่ต้องการผู้ที่จบการศึกษาตั้งแต่ระดับ ปวช ปวส จนถึงปริญญาตรีนะคะ ผู้สนใจสามารถขอรับคำปรึกษาหรือขอคำแนะนำในการประกอบอาชีพ รวมถึงติดต่อสมัครงานได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center นะคะ และทางเว็บไซต์ smartjob.doe.go.th นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจเสิร์ฟงานด่วนนะคะ และสายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 กด 2 นะคะ กรมการจัดหางานค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับฟังคลิปของนุ้ยจนจบขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ